สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่ในช่อง BxB-z GAMEr นะฮะ สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกม Aong Us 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 เกมที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับผม โอเคงั้นไม่เสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยฮะ โอเคฮะเราเป็นคนดีฮะ ต้องทำ quest ก่อนนะ อุ้ยตรงนี้เรามีตัวหนึ่ง อึ๊บเติมน้ำมันฮะ อาจจะดูแบบว่าเงียบเหงาหน่อยนะฮะวันดีผมเพิ่งพูดเล่นเป็นไปแบบนี้ฮะ อุ้ยมีคนปิดไฟอะ เราต้องไปซ่อมไฟก่อนฮะอุ้ยเป็นไหมเนี่ย ซ่อมไฟซ่อมไฟ อุ๊บสีดำวดี โอเค เรามี quest อยู่ตรงนี้พอดีนะฮะ quest โอเคโหลดแป๊บหนึ่ง สำหรับคนที่รอไฮไลท์ Free Fire นะครับผมก็ น่าจะทำเร็วๆนี้ฮะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้าเล่นนะ อ้าวมีคนไปกดโหวตพอดี โอเคยังไม่มีใคร ตายนะครับผม แล้วสี เขียวกดโหวตทำไม อะไรเนี่ยพิงค์เหรอ อุ้ยอ่านผิด <laughs> มั้ง โอเคฮะ skip ฆาตกรยังอยู่ฮะ โอเค เราก็มาทำ quest มีคนปิดไฟอีกแล้ว อุ้ยนายเป็นเปล่าเนี่ยเราซ่อมไฟก่อนฮะ อุ๊บ โอเคซ่อมเสร็จแล้ว โอเคเราก็ทำ quest ตรงนี้เราต่อฮะ ไหนล่ะ นี่ไงโอเค 1 4อุ้ยกดอีกแล้วสีแดงกด อะไรฟะเนี่ย กดทำไมเยอะจัง หรือว่ารู้ว่าใครเป็น มีคนบอกว่าพิงค์นะครับผม อ่านถูกป่าวะ โอเคพิงค์นั่นแหละ โอเคเราจะโหวต skip ก่อนนะครับผมเพราะว่าเรายังมีหลักฐานไม่เพียงพอ สรุปฮะต้องโหวต skip นะ เราโหวต skip ไปก่อนละกันเพราะว่าเราก็ยังไม่มีหลักฐานนะ ไม่รู้ว่าถูกอะนะ แต่ว่าผมโหวต skip ไปแล้ว โอเค เราก็อ่านไม่ออกนะตามเคย โอเค เขาโหวตสีขาวนะผม ส่วนผมก็โหวต skip โอเค ลาก่อนสีขาว โอเคฮะ สีขาวเป็นจริงด้วย เกมแรกเรายังไม่ทำอะไรเลย ไปต่อกันอีกเกมครับผม โอเค เราเป็นคนอะไรเนี่ย ช่างเถอะ โอเค แล้วก็ทำ quest ตรงนี้ก่อนฮะ พูดถึงนะทำภารกิจ เอา โอเค เราต้องไปซ่อมอะไรอะตรงไหน อะ อะไรวะเนี่ย ฆาตกรออกเฉยเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ไปดีกว่าฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย